วันนี้จะมารีวิวอาหารโรงพยาบาลมื้อสุดท้ายของปลาหยาง ลุงที่เสิร์ฟอาหารบอกว่าเลี้ยงส่งไปเลย ข้าวน้ำพริกกะปิ มื้อสุดท้ายแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว เย้เย้ ยาหลังอาหารจ้า
มีต้มจืดสาหร่ายแล้วก็ขนมชั้น
ลุงคนเสิร์ฟว่าบอกว่าวันนี้เลี้ยงส่งจะกลับบ้านแล้ว จัดน้ำพริกกะปิไปเลยจ้า <laughs> เรามาชิมดูว่าจะอร่อยไหม ปลาทูมาเป็นตัวเลยนะ นั่งแกะเมื่อกี้ ก็อร่อยนะ เผ็ดกลางๆ สำหรับคนไข้ ได้อยู่ ปลาทูมาตัวหนึ่งเลย รีวิว การกินหัวปลาทูจ้ะ ใครกินแบบนี้มั่ง กินยำดูดความเค็มความ ความมันแล้วก็คายเปลือก คายกระดูก อร่อย กลางกลางกลาง ใช้ได้ หอยต้มจืดสาหร่าย ไม่ร้อน ไม่เป็นไร พอคล่องคอ ไข่เค็มครึ่งลูกจ้า
ต่อเมื่อกี้มีสายเข้า ผัก
อืม ก็ถือว่าอร่อยกว่าทุกๆมื้อที่ผ่านมา เป็นมื้อเลี้ยงส่งที่ ยกนิ้วให้ บ๊ายบายโรงพยาบาลกลับบ้านดีกว่า